รู้ไหมครับว่าวงการแพทย์ในจีนกำลังจะเปลี่ยนไปแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย และนี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่เป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วย AI เรากำลังจะได้เห็นอนาคตของการรักษาพยาบาล ที่ฟังดูแล้วเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟเลย แต่เรื่องนี้กำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงแล้วครับ ลองจินตนาการตามกันดูนะครับ ถ้ามีคำถามว่า โรงพยาบาลสักแห่งเนี่ยจะรักษาคนไข้เป็นหมื่นๆคน ให้เสร็จภายในเวลาแค่ไม่กี่วัน มันจะเป็นไปได้ยังไง โห ฟังดูแล้วมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบของคำถามที่ดูเหลือเชื่อนี้ มันอาจจะซ่อนอยู่ในการพัฒนาที่เรียกว่า โรงพยาบาลแห่งอนาคตของจีนนั่นเองครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เอาล่ะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องโรงพยาบาลแห่งอนาคตเนี่ย เราต้องถอยกลับมาดูภาพใหญ่กันสักนิดนึงก่อน ว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ จีนถึงกลายมาเป็นผู้นำด้าน AI ทางการแพทย์ที่ล้ำหน้าขนาดนี้ได้ คือมันเหมือนกับมีส่วนผสมที่perfect มารวมกันพอดีเลยครับ ลองนึกดูนะครับ จีนมีข้อมูลสุขภาพจำนวนมหาศาล เป็นเหมือนวัตถุดิบชั้นดี แล้วก็มีการสนับสนุนแบบเต็มที่จากทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชน คอยเป็นแรงผลัก บวกกับความต้องการด้านสาธารณสุขในประเทศที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอทุกอย่างมันมาเจอกัน โอ้โห มันก็เลยเกิดเป็นนวัตกรรมที่วิ่งไปข้างหน้าเร็วมากๆเลยครับ และจากสภาพแวดล้อมที่มันใช่แบบนี้แหละครับ มันเลยเป็นจุดกำเนิดของโปรเจกต์ที่ต้องบอกว่าล้ำสุดๆ โครงการหนึ่ง นั่นก็คือโรงพยาบาล AI แห่งอนาคต ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยชิงหัวครับ ต้องบอกก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่โรงพยาบาลแบบที่เราเคยเห็นกันนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า Agent Hospital พูดง่ายๆ คือ เป็นโรงพยาบาลเสมือนจริง ที่ทุกสิ่งทุกอย่างในนั้น ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาล หรือแม้กระทั่งคนไข้เอง ทั้งหมดคือ AI อัจฉริยะ ที่ทำงานอยู่บนเทคโนโลยีที่เรียกว่า Large Language Models หรือ LLMs นั่นเอง ความพีคมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือในโลกจำลองใบนี้เนี่ย เหล่า AI ไม่ได้แค่ทำตามโปรแกรมที่สั่งไว้นะครับ แต่พวกมันสามารถโต้ตอบกันเอง วินิจฉัยโรค แล้วก็วางแผนการรักษาได้ด้วยตัวเองทั้งหมดเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ มันเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นได้เรื่อยๆ ด้วย แล้วในโรงพยาบาลเสมือนจริงแห่งนี้เนี่ยเขาก็มีทีมงานเหมือนโรงพยาบาลจริง ๆ เลยนะครับ คือจะมีเอเจนต์แพทย์ที่เป็น AI อยู่ 14 ตัว คอยทำหน้าที่วินิจฉัยโรค แล้วก็วางแผนการรักษาโดยละเอียด แล้วก็มีเอเจนต์พยาบาล AI อีก 4 ตัว ที่จะเน้นไปที่การดูแลและ support ผู้ป่วยในแต่ละวัน คือมีการแบ่งบทบาทกันชัดเจนมากครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วหมอ AI พวกนี้เนี่ยเก่งแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวเรามาลองดูตัวเลขที่น่าทึ่งไปพร้อม ๆ กันครับ รับรองว่าจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย โรงพยาบาล AI แห่งนี้สามารถดูแลผู้ป่วยเสมือนจริงได้ถึง 10,000 รายครับ แต่ความเร็วในการรักษานี่สิครับ คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดสำหรับการรักษาผู้ป่วย 10,000 คนเท่ากันเนี่ย หมอ AI ใช้เวลาแค่ไม่กี่วันครับ แค่ไม่กี่วันเท่านั้น ในขณะที่ถ้าเป็นหมอที่เป็นมนุษย์ อาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ คือ 2 ปีเลยทีเดียว โอ้โห ประสิทธิภาพนี่มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยนะครับ แต่เร็วอย่างเดียวมันอาจจะยังไม่พอใช่ไหมครับ มันต้องแม่นยำด้วย แล้วคุณภาพล่ะเป็นยังไง ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะว่าเจ้า AI พวกนี้มีความแม่นยำสูงถึง 93.06%ในการทำข้อสอบใบประกอบวิชาชีพแพทย์ของสหรัฐเลยทีเดียว คือไม่ได้มาเล่น ๆ เลยนะครับ แล้วกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเขาก็จำลองมาได้ครบวงจรจริง ๆ ครับ คือเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการให้คำปรึกษา การตรวจร่างกาย การวินิจฉัย การวางแผนการรักษา ไปจนถึงการติดตามผลหลังการรักษาเลย เรียกได้ว่ายกโรงพยาบาลทั้งระบบมาไว้ในโลกเสมือนจริงเลยก็ว่าได้ โอเค ทีนี้เราก็ได้เห็นความสามารถอันน่าทึ่งในโลกจำลองกันไปแล้วใช่ไหมครับ คำถามที่สำคัญมากๆต่อมาก็คือ แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรในโลกความเป็นจริงของเราได้บ้าง เรื่องนี้ทางคุณหลิวหยาง ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมวิจัย เขาให้คำตอบไว้ชัดเจนเลยครับว่า เป้าหมายของเมืองโรงพยาบาล AI แห่งนี้ ก็คือการเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่หมอวินิจฉัย และรักษาคนไข้ เพื่อสร้างประโยชน์มหาศาลให้กับทั้งบุคลากรทางการแพทย์เอง และก็ประชาชนทั่วไปด้วย ซึ่งประโยชน์ในทางปฏิบัติเนี่ยมีเยอะมากเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือ ใช้เป็นพื้นที่ฝึกอบรมนักศึกษาแพทย์ได้ คือสามารถฝึกซ้อมในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยไม่มีความเสี่ยงใด ๆ หรือจะเอาไปประยุกต์ใช้กับบริการการแพทย์ทางไกล หรือ telemedicine ก็ได้นะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ สามารถใช้จำลองการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ เพื่อช่วยให้เราวางแผนรับมือกับวิกฤตสาธารณสุขในอนาคตได้ดีขึ้นด้วย แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางสู่อนาคตที่น่าตื่นเต้นนี้ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันยังมีความท้าทายใหญ่ ๆ อีกหลายอย่างที่รออยู่ข้างหน้าครับ และเป้าหมายของทีมวิจัยนี่ก็ต้องบอกว่าท้าทายมากครับ เพราะเขาตั้งเป้าว่าจะเปิดใช้งานจริงได้ภายในสิ้นปี 2024 นี้แล้ว ซึ่งถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย มันยังมีอุปสรรคสำคัญสำคัญที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎระเบียบทางการแพทย์ที่เข้มงวดมากๆของแต่ละประเทศ หรือการตรวจสอบความสมบูรณ์และความปลอดภัยของเทคโนโลยีให้มั่นใจได้100%และโจทย์ที่อาจจะยากที่สุดเลยก็คือ จะทำยังไงให้ AI กับคุณหมอที่เป็นมนุษย์จริงๆเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและลงตัวที่สุด และตรงนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ จากดรตงเจียหง คณบดีคณะแพทยศาสตร์คลินิกของมหาวิทยาลัยชิงหัวเอง ท่านได้ให้ข้อคิดไว้น่าสนใจมากครับว่า การแพทย์เป็นศาสตร์แห่งความรัก และศิลปะแห่งความอบอุ่น ในขณะที่ AI ทางการแพทย์ยังคงเย็นชาอยู่ นั่นก็หมายความว่า แม้ว่า AI จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ช่วยเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพได้มหาศาล แต่มันก็ไม่สามารถมาแทนที่ความเห็นอกเห็นใจของมนุษย์ได้ ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนทุกอย่างได้ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ไม่สามารถรับผิดชอบทางกฎหมายได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ยังคงต้องเป็นบทบาทของคุณหมอที่เป็นมนุษย์อยู่ดีครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าเก็บไปคิดต่อกันนะครับว่า ในวันที่เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งแบบนี้ แล้วบทบาทที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ ในศาสตร์แห่งการเยียวยารักษาคืออะไรกันแน่